การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go!
Everything is right. Yaris, that's right.
ตอนนี้นะคะใบตองก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ใช่และกาญจนบุรีใบตองนะคะก็เข้าใกล้เป้าหมายมากแล้วค่ะนี่ก็คือเนินช้างศึกซึ่งอยู่ที่จังหวัดนี้แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะใบตองเนี่ยจะไปอำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ เพื่อที่จะไปเขื่อนศรีนครินทร์เพราะวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆคงได้วิวสวยๆเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9โมงนิดๆค่ะ ก็เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีเนี่ยประมาณ 60 กิโลเมตร และตอนนี้นะคะใบตองกำลังขับขึ้นเขื่อนเดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่สันเขื่อนกัน ต้องบอกว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างจะลาดชันก็ขับด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ น้องหมา ตอนนี้ใบตองก็ขับขึ้นมาบนสันเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ สวยมากๆ ท้องฟ้าเปิดสวยกำลังดีเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าวิวที่นี่นะคะ มองได้ 360 องศาจริงๆค่ะ กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สีเขียวกับสีฟ้านี่มันตัดกันแล้วสวยมากจริงๆนะคะ ด้วยความอลังการของที่นี่นะคะ เขามีความสูงจากฐานนะคะ 140 เมตรค่ะ แล้วก็มีความจุนะคะ 17,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร โอ้โห เยอะมากจริงๆนะคะ และที่นี่นะคะก็เป็น เขื่อนดินเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย สมราคาคุยจริงๆค่ะว่าอลังการจริง สุดยอด โอ้ยอยู่กรุงเทพไม่ได้วิวแบบนี้นะรู้เปล่า ออกไปข้างนอกกันแล้ว ระหว่างสองข้างทางที่ใบตองขับลงมาเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เป็นเขื่อนค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยคือยังมีอยู่เยอะ และกำลังมุ่งหน้าไปที่แพค่ะ ตรงแพนี้นะคะ มีกิจกรรมให้ทำแน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าใบตองจะพาไปทำอะไร ไปพร้อมลุยกันดีกว่าค่ะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นแพค่ะที่พอใบตองมองลงมาจากสันเขื่อนนะคะ ก็เห็นตรงนี้เลยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ที่พักของเรา นี่ก็คือแพ Big Monkey Raft นะคะ และแพที่นี่เป็น2ชั้นนะคะ แล้วดูวิวนะคะ โอ้โห ไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวไปตามพาเอง ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมนะคะ ให้ไปดูหมูป่า และระหว่างทางที่ไปนะคะ เราก็ลงไปว่ายน้ำว่ายน้ำลงไปเล่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตกปลาตอนเย็นค่ะ เพราะตอนนี้ยังร้อนอยู่
ตอนนี้อยู่ทะเลสาบเหนือเขื่อนศรีนครินทร์
ทะเลสาบเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ของเมืองกาญนี่เองค่ะ
ของเมืองกาญครับ
ไปก่อนนะคะ
ครับ
นี่เกาะหมูป่าอยู่ใกล้ๆเราแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว หมูป่าเขี้ยวใหญ่เคยเห็นปะไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> ก็พี่โชคเขาเตรียมมะละกอมาให้แล้วค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้นดุร้ายมากอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเห็นก็มีคนเอาอาหารอะไรอย่างงี้มาให้ พี่โชคคะหนูเห็นลูกหมู พี่โชคคะไปดูหน่อย ไปเร็วไปลูกหมู
แต่ก่อนมาผมไม่ได้จัดทริปมาเล่นกับหมูป่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
ผมไม่รู้กันนี้ผมพาลูกค้าวนๆเห็นมันแบบผอม
เออ
แบบผอมมีแต่ซี่โครงหน้าตาน่ากลัว
ค่ะเออ
ก็เลยเอ๊ะ น่าจะเอาอาหารมาให้
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเอาอาหารมาให้ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้น
อืมแล้ววิธีการแยกเพศเขาอะคะพี่
ถ้าเป็นตัวผู้เขี้ยวจะยาว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวเมียเขี้ยวจะสั้น
อ๋อแต่คือเขาก็มีทั้งคู่
แต่แล้ว ใช่
หมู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 
เพิ่งออกมาน่าจะได้ไม่เกินเดือนครับ
เห็นลูกหมูไหมคะ ยังไม่เกินเดือนสีเขาก็คือ
ยังเป็น สีเดิม
ยังไม่เป็นดำทั้งตัวเนาะพี่โชคเนาะก็ยังมีสลับน้ำตาลนะคะเป็นเส้นๆน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้หมูป่าเอ้ยชื่อ <laughs> พี่โชคเหมือนแกล้งหนูนะคะก็โยนมะละกอมาใกล้มากเลยค่ะดูดิเพิ่งเคยเห็นหมูป่าตัวเป็นๆโอ้
ใช่
หนูเป็นแม่หมูแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยค่ะต้นกำเนิดคือชาวบ้านเนี่ยเป็นคนเอามาสัก
ใช่ใช่ มาปล่อย
4-5 ตัวก่อน
ใช่
แล้วทีนี้มันก็แพร่พันธุ์ขยายไปกันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้ว
โหแล้วตอนนี้ถ้าเทียบทั้งเกาะเนี่ยมีประมาณกี่ตัว
น่าจะประมาณ30กว่าตัว
30 กว่าตัว โหยขนแข็งมากเลย
<chuckles> ก็เลย
มีตัวไหนเป็นจ่าฝูงคะตรงนี้
ตอนนี้ไม่อยู่ครับจ่าฝูง
จ่าฝูงตัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ครับใหญ่
ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย
ใหญ่กว่านี้อีกครับใหญ่กว่านี้อีกประมาณครึ่งหนึ่ง
โหและเนี่ยค่ะก็คือหมูป่าที่นี่นะคะที่เขามาปล่อยก็โอ้ <laughs> มันกินแขนยังไงก็มาให้อาหารกินได้ค่ะพวกเขาก็เชื่องแต่ว่าก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไงพวกเขาก็ยังเป็นสัตว์ป่าอยู่อะเนาะที่เขื่อนศรีนครินทร์นี่นะคะก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะยังไงก็ลองมานะคะเดี๋ยวใบตองไปลุยต่อแล้วเอ๊ะ ว่าไงพวกเอ๊ะพวกมา ตอนนี้ใบตองอยู่กับพี่โจมนะคะ พี่โจมเนี่ยเป็นเซียนตกปลาของที่นี่เลย เซียนอย่างพี่โจมเนี่ยจะมาสอนมือสมัครเล่นอย่างใบตองนะคะ ตกปลากัน
อันนี้รอกเรียกว่ารอก
อ่ะฮะ
spinning
ตัวนี้
ปรับได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วแต่ความถนัด อันนี้สาย shock lead หรือสาย leader แล้วแต่คนเรียก
ค่ะ
อันนี้ไกด์
ค่ะ
คือรองรับน้ำหนักอ่ะ
อ๋อ มันก็จะช่วยชะลอ
ใช่ อันนี้ grip เป็น grip
ค่ะ
ล็อกกับเหยื่อ
แล้วเหยื่อแต่ละอย่างนี่คือแตกต่างกันเยอะไหมคะ อย่างตัวนี้
แตกต่างครับ อันนี้เรียกเหยื่อใต้น้ำคือจะวิ่งในน้ำเป็น action จะเหมือนปลาจริงๆ
ค่ะ
พอเจอแสงจะสะท้อนแสง อันนี้คือเหยื่อผิวน้ำ
ค่ะ
ผิวน้ำแบบตีปลาลูกคอก เป็นปลาล่าเนื้อ ปลาชะโด ปลาช่อน
ปลาชะโด ปลาช่อนนะคะ ก็จะรำคาญ
ได้ยินเสียงดังๆ หรืออะไรมากวนก็จะไล่เลยฉวยเหยื่อ
ตะขอใหญ่มากค่ะ ดูนะคะ
อันนี้ก็เหยื่อผิวน้ำเหมือนกัน แต่จะเป็น action เหมือนกบ
เหมือนกบ อ๋อ มันก็จะมีตะขอที่เราเกี่ยวกับตัวเบ็ดนี่ใช่ไหมคะพี่โจม โอเค เราติดเหยื่อแล้ว เราทำไงต่อคะ
เปิดหน้ารอก
เปิดหน้ารอก
นิ้วล็อก
ค่ะ แล้วพอเหวี่ยงไปแล้วทำไงต่อคะพี่
พอเหยื่อตกน้ำ ปิดหน้ารอก
อ่าฮะ
หมุน
อ่าฮะ
เพื่อสร้าง action ให้เหยื่อวิ่งบนผิวน้ำ
ค่ะ ช้าเร็วขนาดไหนคะ
หมุนอันนี้ต้องหมุนเร็ว เพราะปลาล่าเนื้อมันจะเร็วเหมือนชีวิตจริง เหมือน
อ๋อ
ของจริงเลย แล้วคราวนี้ก็จะต้องมาสู้กัน
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4โมงเกือบ5โมงแล้วค่ะ ใบตองก็มาจนถึงจุดที่พี่โชคเขาพามาตกปลาค่ะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้าง ตกปลาอะไรคะพี่โจมตรงนี้
ก็น่าจะเป็นพวกชะโดกับกระสูบ
เป็นพวกชะโดกับกระสูบนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะมีข้าวเย็นกินหรือเปล่านะ นี่ใบตองต้องทำไงบ้างคะ
ก็ต้องเงียบๆครับ เพราะ
อ๋อ
ตอนปลาขึ้นมาหายใจอาจจะเห็นคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตกใจได้
เป็นไงคะพี่โจมได้บ้างไหมคะ
ก็ยังเลย แต่ก็มีไล่อยู่
อ๋อมีไล่แต่ไม่ขึ้นมา
ยังฉวยเหยื่อไม่โดน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหมายใหม่
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ไหมหนูได้ค่ะ
เผื่อจะดีขึ้น
ได้สาหร่าย เต็มเลยค่ะ
<laughs>
ไป
โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายใหม่
โอเค ตอนนี้เราย้ายโลมาอีกฝั่งแล้วค่ะ ต้องบอกว่าปลามันว่ายมาถึงตรงนี้เลย มีลุ้นค่ะ ตรงนี้เราอาจจะได้ปลากลับไป
เข้าตอไปแล้ว พันตอไปแล้ว
เมื่อกี้อะไรคะพี่โจม
ปลามันลากเข้าไปพันตอ
แล้วต้องทำไงคะพี่
ต้องดึงนั่นแหละ ต้องเสี่ยง ไม่ไปเลย
ยื้อยุดกันไปยื้อยุดกันมาค่ะ ปลามันปล่อย ก็คงกัดไม่ลึกมากค่ะ ก็เลยได้รอดมา วันนี้ไม่ได้เลยค่ะ เสียดายมากเลย
ใช่ มัน อยู่ที่ดวง ต่อให้มีประสบการณ์ก็ ต้องวัดดวงกัน
อย่างพี่โจมนี่คือเคยไม่ได้เลยมั้ยคะไปเฝ้า
เคยครับ 3 วันไปตกปลาไม่ได้เลย ถ้าได้ ก็ได้เยอะ
ก็คืออยู่ที่ดวงแหละ
ใช่ใช่แค่ได้ตกปลาก็สนุกแล้ว ได้แบบลุ้นคือวัดกันเลยวัดดวงกัน
จริงๆวันนี้ใบตองก็ต้องขอขอบคุณพี่โจมมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยให้ประสบการณ์ดีๆ ได้สอนให้ใบตองตกปลาเป็นนี่ครั้งแรกนะคะเนี่ยค่ะเสน่ห์ของการตกปลานะคะ มันก็ ง่ายๆเนาะหลายอย่างนะพี่โจมเนาะนอกจากเสียงดวงและเราได้ลุ้นนะคะ ได้ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่เราจะได้ปลานอกจากนั้นเราก็ได้มีสติอยู่กับมันใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบนี้ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะใบตองกับพี่โจมเนี่ยจะไม่ได้ปลากลับไปนะคะ แต่ก็สนุกมากๆค่ะใบตองเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการตกปลานะแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมอีกหลายอย่างให้ทำไม่เบื่อแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบใบตองนะคะ ก็มาที่นี่เลยแพ Big Monkey Raft ค่ะ มีทั้งห้องนอนห้องน้ำแล้วก็อาหารบริการด้วยค่ะ จุดหมายปลายทางของใบตองนะคะ ก็ยังอยู่ที่เนินช้างศึกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แต่ก็ติดตามต่อนะคะ ว่าก่อนจะไปถึงเนินช้างศึกเนี่ยใบตองจะไปที่ไหน แต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go!